Help is on the way at last. The package to be signed off by both governments tomorrow will include a cash flow boost for business and increased payments for those who cannot work.
Everybody is saying, please stay at home.
The payments of three hundred and twenty-five dollars a week for the loss of up to twenty hours work and five hundred dollars for more than twenty hours could rise to six hundred dollars a week for full-time workers and three hundred and seventy-five dollars for part-time. During the Sydney lockdown, forty-three million dollars has been claimed by ninety thousand five hundred and eighteen people.
So if you've lost between eight and twenty hours, doesn't matter if you're a casual, a part-time worker, a full-time worker, you don't have to have lost your job, you don't have to have left your employer. It doesn't matter who your employer is. If you have lost those hours, you can access that payment right now.
เพื่อนๆอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่า ผมเนี่ยตั้งใจจะสื่ออะไรจากวิดีโอนี้ทำวิดีโอนี้มาเพื่ออะไรนะครับผมถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ใช่คนประเทศเขาถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะเป็นวีซ่าที่พักอยู่อาศัยของประเทศนี้ชั่วคราวนะครับรัฐบาลของออสเตรเลียเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับตั้งแต่ประเทศเกิดโควิดมาแล้วมีการล็อกดาวน์รัฐบาลได้คิดถึงทุกๆคนนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีการล็อกดาวน์คนจำนวนมากเนี่ยจะต้องสูญเสียงานสูญเสียเงินนะครับผมรัฐบาลเขาก็เลยได้ออกมาตรการนะครับเอาเงินเนี่ยการเก็บภาษีหรือว่ารายได้ของประเทศที่ออสเตรเลียเนี่ยเอามาช่วยเหลือบุคลากรหรือว่าคนที่พักอาศัยอยู่ในประเทศของเขานะครับทุกๆคนเลยไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็น Citizen หรือ พี อาร์ นะครับแค่เราเนี่ยเป็นวีซ่านักเรียน เราก็ได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลแล้วครับผม วันนี้ผมก็อยากจะมาแชร์นะครับผมในมุมมองดีๆในแง่ดีนะฮะของรัฐบาลที่ออสเตรเลียนะครับผมว่าเขามีการดูแลคนที่อยู่ในประเทศของเขาเนี่ยยังไงมั่งผมก็อยากจะมาแนะนำแล้วก็พูดคุยนะฮะกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่มี plan แล้วสนใจอยากจะมาออสเตรเลียนะครับผมแต่ว่าต้องติดอยู่ที่ไทยนะครับผมแล้วไม่สามารถบินมาออสเตรเลียได้นะสิ่งที่ผมอยากจะมาพูดสิ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำเนี่ยคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เราจ่ายภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมวีซ่านักเรียนเนี่ยมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าวีซ่าท่องเที่ยวใช่ไหมครับแต่ว่า วีซ่านักเรียนเนี่ยเราสามารถจ่ายภาษีแล้วก็รับเงินทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมคิดว่าการเลี่ยงภาษีเนี่ยในเรื่องบางเรื่องอ่ะมันก็ไม่ดีนะเพราะว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลอ่ะเขาจะตรวจสอบไม่ได้นะครับว่าเราเนี่ยเคยเสียภาษีให้กับประเทศแล้วพอมันเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างพวกโควิดอะไรอย่างเงี้ยพอรัฐบาลรู้ว่าเออเราเสียภาษีให้เขาถูกต้องตามกฎหมายนะเวลาเกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถไปยื่นเรื่องของเงินจากรัฐบาลได้นะครับผมในมุมมองผมเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลที่ออสเตรเลียเนี่ย ค่อนข้างแฟร์นะครับเพราะว่าเวลาเกิดสถานการณ์อะไรฉุกเฉินแล้วเขาบังคับให้คนในประเทศของเขาเนี่ยทำตามคำสั่งเขาแล้วถ้ามันเกิด Impact หรือว่าผลกระทบต่อคนที่อยู่ในประเทศเนี่ยเขาก็จะรับผิดชอบนะครับผมเนี่ยเป็นวีซ่านักเรียนนะครับผมเอาตรงๆผมไม่ได้เป็นประชากรของที่นี่หรือเรียกอีกอย่างคือผมไม่มีบัตรประชาชนของออสเตรเลียนั่นเองแต่เขาก็ยังช่วยเหลือผมนะเขาแคร์ทุกๆชีวิตแล้วก็ทุกๆเสียงที่อยู่ในประเทศของเขานะครับผมเพราะอย่างนี้นี่เองนะครับผมจึงอยากจะแนะนำว่าถ้าเรามาออสเตรเลียเนี่ยแล้วเราเป็นวีซ่านักเรียนหรือว่าเป็น work and holiday หรือว่าเป็นวีซ่า working นะครับคือเป็นวีซ่าอะไรก็ตามเนี่ยที่เราสามารถเสียภาษีได้ถูกต้องตามกฎหมายผมก็แนะนำให้ไปยื่นภาษีให้ไปเสียภาษีให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะว่าเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยรัฐบาลก็จะสามารถช่วยเราได้แบบเต็มที่นะครับผมแล้วเราก็สามารถแบบขอความช่วยเหลือเขาได้แบบเต็มที่นี่นั่นเองมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์นะที่ทำให้ออสเตรเลียเนี่ยน่ามาอยู่แล้วก็น่ามาใช้ชีวิตนะครับผม อืม ถ้าเราไม่ยื่นภาษีให้มันถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมฮะผมมีเคสนะครับผมของคนรู้จักผมนะฮะเขาเนี่ยทำงานเกี่ยวกับอะไรก็ตามเนี่ยที่รับเงินสดนะฮะที่ไม่ได้เสียภาษีตามกฎหมายเนี่ยทำมาได้นานแล้วอ่ะน่าจะห้าปีหกปีพอเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างเงี้ยผมก็เลยทักเขาไปว่าเฮ้ยมึงได้เงินจากรัฐบาลหรือยังมึงได้ไปเคลมเงินที่เขาให้มึงหรือยังมันบอกว่ากูไม่ได้ไปเคลมว่ะผมก็เลยถามเฮ้ยทำไมไม่ไปเคลมวะเขาอุตส่าห์ช่วยเราขนาดนี้เลยนะเว้ยสามร้อยกว่าต่ออาทิตย์หกร้อยต่ออาทิตย์อะไรเงี้ยคือมันช่วยได้เยอะมากๆเลยนะมันก็บอกผมว่าไม่ได้ยื่นภาษีมันไม่ได้ทำงานเสียภาษีตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมุติว่าไปยื่นเรื่องไปอย่างเงี้ยแล้วถ้ารัฐบาลเขาตรวจเช็คว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยไม่เคยเสียภาษีให้กับประเทศแบบถูกต้องตามกฎหมายเลยแล้วทำไมถึงมายื่นรับเงินอย่างเงี้ยถ้าเราโชคดีคือเขาก็จะไม่เอาเงินให้เราแค่นั้นจบแต่ว่าถ้าเราโชคไม่ดีนะครับถ้าเรายื่นเรื่องไปเนี่ย แล้วเขากลับเช็คว่าเฮ้ยมึงอยู่มาตั้ง สามสี่ ปีเงินทางบ้านก็ไม่ได้ส่งมาแล้วเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงตัวเองอยู่ที่นี่เข้าใจปะถ้าเขาตรวจเช็คประวัติของเราอะว่าเราเนี่ยอยู่มาตั้ง สามสี่ ปีเป็นวีซ่านักเรียนใช่ปะเงินจากครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คือไม่มียอดโอนเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเอาเงินจากที่ไหนมาใช้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาตรวจสอบอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะครับผม เราอาจจะต้องมาเสียภาษีย้อนหลังเลยก็ได้นะ มันอย่างเงี้ยเวลาเราจะทำอะไรอะถ้าเราทำแบบไม่ค่อยถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมฮะ เวลามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย เราก็จะต้องเสียสิทธิส่วนนั้นไปนะครับผม ออสเตรเลียเนี่ยเขามีเทคนิคมีวิธีการหารายได้ที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมมากเลยนะ ก็อย่างเช่นการพนันหรือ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 พวกนี้จะค่อนข้างลึกนะครับคริปโตเคอเรนซีนะฮะในบางที่นะครับผมหรือประเทศไทยก็ตาม ตอนนี้ยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ที่นี่เขาเรียกเก็บภาษีของคนที่ซื้อขายคริปโตเคอเรนซีแบบถูกต้องตามกฎหมายเลยครับรายได้หลักๆนะที่ประเทศเนี่ยได้มาคือการพนันกับการเรียนนะครับผมสองอย่างเนี่ยจะเป็นรายได้หลักมากๆเลยนะครับผมของออสเตรเลียนะซึ่งการพนันเนี่ยมันก็จะมีเป็นพวกแบบตู้สล็อตอะไรเงี้ยผมเคยไปสอบนะครับผมคือผมไปสอบเอาใบประกอบอาชีพเกี่ยวกับพวกตู้สล็อตอะไรเงี้ยคือเมื่อก่อนผมเคยทำบาร์ใช่ไหมผมก็ต้องมีใบประกอบอาชีพพวกเนี้ยด้วยเอาเงินจากการพนันเนี่ยมาดูแลประเทศมาดูแลประชาชนในประเทศนะครับผมผมจำได้ว่ารายได้ต่อวันเนี่ยประมาณหลายล้านดอลลาร์เลยนะจากการพนันนะครับผมเคยเห็นคนที่ได้แจ็คพอตใหญ่เนี่ยเป็นแสนเลยก็มีนะครับผมแต่ว่าผมไม่แนะนำนะผมไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผมคือมันก็แล้วแต่นะบางคนเขาอาจจะชอบเป็นความสุขของเขาผมก็ไม่ได้ว่านะฮะมันเป็นความสุขของใครของมันแต่ว่าอะไรที่ขึ้นชื่อว่าการพนันให้คิดไว้เสมอว่าคุณไม่มีทางชนะมันก็ประมาณนี้นะครับผมสิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์นะก็อาจจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่อาจจะช่วยให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าออสเตรเลียมันมีเสน่ห์ยังไงออสเตรเลียมันน่ามายังไงนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าที่ไทยเนี่ยเขามีการสนับสนุนหรือว่ามีการช่วยเหลือเนี่ยประชากรหรือว่าประชาชนของประเทศเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะฮะผมก็ติดตามข่าวที่ไทยคร่าวๆนะแต่ผมไม่ได้อยู่ที่ไทยไงผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาช่วยได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์ที่ออสเตรเลียวันนี้เนี่ยประเด็นหลักๆนะครับก็คือผมเนี่ยเป็นวีซ่านักเรียนผมไม่ได้เป็นประชาชนของที่นี่ผมไม่ได้เป็นคนของเขาอะแต่เขายังช่วยผมอะ อันนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมมีกำลังใจมากๆเลยนะที่ผมจะพยายามแล้วก็ผลักดันตัวเองอะให้เป็นคนที่นี่ให้ได้คุณลองคิดดูสิครับขนาดผมเป็นวีซ่านักเรียนเขายังคิดถึงเรามากขนาดนี้ทำไมคนไทยที่นี่ถึงอยากจะเป็นคนที่นี่ขนาดนั้น ยิ่งผมอยู่นานไปเนี่ยยิ่งผมได้มาใช้ชีวิตที่ออสเตรเลียเนี่ยทำให้ผมรู้มากขึ้นนะครับว่าออสเตรเลียไม่ได้มีดีแค่เรื่องค่าแรงนะครับผมแต่ว่าเขามีดีในทุกๆเรื่องเลยนะครับผม